สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์นะคะ แล้วก็การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึก การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่มีพลังงาน บวกๆและมีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะ มานะคะ ดูซิว่าสิ่งที่ perfect ที่สุดนะคะ ที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ เป็นอะไรมาดูซิ3ไพ่ Oracle Card นะคะ โฟกัสที่ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2 ภาพที่3นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะว่า สิ่งที่ perfect ที่สุด ที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ และคืออะไรนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่1ค่ะ มาดูซิ The Lovers ค่ะทุกคน คุณกำลังรอคอยความรักอยู่ใช่ไหมคะ สิ่งที่ perfect ที่สุดที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณเร็วๆนี้คือความรักเป็นรักแท้จริงๆ ความรักกำลังดำเนินทางเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหน อยู่ต่างแดนทางไกลต่างภาษา Destiny โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่ใช่จังหวะชีวิตที่ใช่เท่านั้นเอง คนที่ใช่รักแท้จะเข้ามาในจังหวะที่ใช่ของชีวิตค่ะ แล้วก็มันทุกอย่างมันจะง่าย ทุกอย่างมันจะโฟลว์มันจะมีความสุข มันจะมีความมั่นคงนะคะ แต่อะไรที่มันเข้ามาในจังหวะที่ไม่ใช่นะคะ มันจะรู้สึกว่า มันเหนื่อย มันเจ็บ มันเสียใจนะคะ มันล้า มันท้อมากๆเลย เพราะฉะนั้นความรักกำลังจะดำเนินทางเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นรักแท้ The Lovers ของคุณจริงๆนะคะ ความรักของคุณกำลังจะมาแล้ว ความรักที่เป็นรักที่มีความสุขความโรแมนติก เขาจะมาฉุดดึงคุณให้ออกมาจากความฝันและฝันร้ายนะคะ 9 ดาบแล้วก็ 3 ไม้เท้า 9 ดาบเป็น อะไรที่มันเสียใจก่อนอันนี้ความคิดมากความกังวลอะไรก็ตามแต่นะคะ 3 ไม้เท้าเป็นคนแดนไกลแน่แท้นะคะ เป็นความรู้สึกของคนแดนไกล จะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนแดนไกลจากคุณนะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณยังไม่เจอ เขาคนนี้มีความเจ็บปวดในเรื่องราวของรักสามเศร้ามาก่อนอย่างมากๆเลยนะคะ หรือมีอดีตที่เสียใจเจ็บปวดมาอย่างมากมาย เขาคนนั้นอาจจะเป็น คนที่ผ่านการแต่งงานพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้วก็ได้ค่ะ เป็นคนที่จริงจังแล้วก็มองหาความสัมพันธ์แบบ serious relationship นะคะ คือเขาไม่ได้มาเล่นๆ Strength เขารักคุณหมดใจ เขาจะตกหลุมรักคุณหมดใจนะคะ คือ9ดาบมันเป็น9ดาบที่น่ากลัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆมันเป็นความคิดมากความวิตกกังวลนั่นเองของคนเราที่อยู่ภายในจิตใจจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาอาจจะ รอคอยได้มาพบเจอกับคุณอย่างมากๆ ด้วยความนอนไม่หลับ ด้วยความคิดมาก ด้วยความวิตกกังวลเศร้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่ หรือเขาอาจจะมีความ อดีตอย่างที่บอกค่ะ อดีตที่เสียใจมากๆเลย เขาอาจจะมีเป็นคนคิดมาก เป็นคนกังวลนะคะ เป็นคนนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณแล้ว แล้วก็เขาจะยิ่งเป็นหนักนะคะ คือถ้าเขาตกหลุมรักคุณแล้ว แล้วเขาเป็นหนักแล้วเนี่ย เขาจะยิ่งแบบ คือในใจมันจะกระวนกระวายแล้วมีความคิดถึงถูกไหมคะ ถ้าคุณได้เจอกับเขาแล้วนะคะ สมมตินะคุณได้เจอกับเขาแล้ว แล้วคุณห่างกัน เขาจะต้องมีความวิตกกังวลความคิดมากความเศร้า นอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงคุณมากๆ เพราะว่าเป็น Strength นะคะ ด้วยความที่ว่าตั้งอกตั้งใจรอที่จะได้เดินทางนะคะ เข้ามาพบเจอกับคุณนั่นเองนะคะ คือเขาคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความห้าวหาญ มีความ proud แค่ไหน แล้วก็หัวใจเขาอะมีแต่คุณนะคะ ยินยอมเป็นสิงโตน้อยๆให้คุณนะคะ เขาไม่อยากให้คุณกลัวเขา เขาไม่อยากให้คุณ รู้สึกว่าเป็นอันตรายเลย เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเป็นสิงโตที่น่ารักให้กับคุณ คุณเป็น infinity ค่ะ คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ perfect มากๆในใจของเขา เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอใครที่มีความแตกต่างนะคะ จากคุณมากๆเลย อาจจะต่างอายุทางไกลต่างภาษาอะไรก็ตาม แต่เวลาที่คุณได้เจอกับเขาครั้งแรก คุณจะรู้สึกว่าเขาว่าจะตกหลุมรักคุณมากๆ ตกหลุมรักคุณแบบที่ว่าเขาอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเนียน หรือว่าแสดงออกไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ หน้าตาเขาจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา สายตาดวงตาเขาจะว้าวมากเลย เพราะเขาจะรู้สึกว่าเจอคนที่เขาประทับใจแล้ว ตกหลุมรักหญิงสาวผู้นี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น เขาจะเก็บใจให้คุณแล้วก็รอคอยมาพบเจอคุณอย่างเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรที่มันเป็นความเสียใจ กังวลอะไรก็ตามแต่มันจะยังคงเฝ้ารอที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ สามไม้เท้า คือตอนนี้มันเป็นความรู้สึกของ การรอคอย 5 เหรียญเขารอคอยคุณมากๆเลยนะคะ รู้ไหมความรักรักแท้รอคอยคุณอยู่ รอคอยอย่างเหนื่อยล้าจริงๆ รอคอยฉันยังมีความหวังดูสิ มองไปยัง 5 เหรียญ แต่เป็นความมืดมน แต่เป็นดาว เป็นแสงสว่างนะคะ เล็กๆที่อยู่ภายในใจว่ามีความหวังอะค่ะการรอคอยครั้งนี้ถึงแม้จะมีหิมะตกมากมาย ถึงแม้มันจะช้ามันจะเนิ่นนาน แต่มันก็ยิ่งมีแสงสว่างยังมีความหวังอยู่ เพราะฉะนั้นคนทางไกลคนนี้เขารอคอยมาพบเจอกับคุณ ได้แต่เฝ้ามองนะคะคำพูดของตัวเอง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะ มองการไกลมีอนาคตระหว่างคุณกับเขา และแน่นอนคุณจะเจอคนคนนี้เข้ามาตกหลุมรักคุณอย่างหมดหัวใจ แม้จะอยู่ห่างกันอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็จะไม่ไปไหนจากคุณเลยค่ะนะคะ เพราะเขาจะหยุดอยู่ที่คุณคนเดียว แล้วเขารอคอยมาพบเจอกับคุณนะ เพราะฉะนั้นนี่คือ topic นะคะของเราวันนี้ สิ่งใดที่ perfect ที่สุดที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณ คุณจะเจอรักแท้เป็นรักที่สวยงามรักที่โรแมนติก เขาจะมาหลงรักคุณหมดหัวใจนะคะ Strength แล้วก็ The Lovers เป็นรักแท้คู่แท้ของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นฟังเสียงหัวใจของตัวเองวันนี้ อยู่กับตัวเองตอนนี้ให้มีความสุขมากๆ จิตนิ่งๆ คุณจะสัมผัสและคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนั้นมีจริงแล้วก็รอคุณอยู่เช่นกันนะคะ คนกองที่ 1 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งใดที่ perfect ที่สุดกำลังจะเริ่มต้น กับคุณในเร็วๆนี้ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ 2 ค่ะ สิ่งใดนะ 1 เหรียญ คุณจะมีโชคลาภนะคะ เรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะมีโชคลาภ ได้รับของขวัญ ได้รับการ offer ได้รับการดูแลนะคะ จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถ เป็นจริง คือมันเกิดขึ้นจริง สัมผัสได้จริง จับต้องได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความมโนแต่สิ่งใด อาจจะมีคนเข้ามา ดูแลคุณ support คุณ offer คุณ ให้ของขวัญคุณนะคะ หรือคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินก็ได้ คือเป็นหนึ่งเหรียญที่สวยงามมากเลยค่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงๆอย่างแน่นอนนะคะ เป็นความโชคดีกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ดูซิได้อะไรอีกนะ10เหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะมีใครบางคนก็ได้ค่ะ ที่เป็นคนที่มีฐานะ ดีมากๆเลยนะคะ10เหรียญมีฐานะดีร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติมากมายนะคะ เป็นระดับผู้นำระดับหัวหน้าระดับ CEO ผู้บริหารใหญ่ก็ได้ คนคนนี้อาจจะดูชิลๆสมถะสมถะนะคะ ไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไร แต่เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมสรรพสามารถ support ดูแลคุณได้หมดเลยนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นคน support และเปย์คุณทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ จะมาทำให้คุณมีความสุขมากๆ มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากๆค่ะ แล้วก็จะมาแต่งงานกับคุณอยู่ด้วยกันกับคุณเห็นไหมคะว่าอยู่เป็นคู่กัน มีลูกด้วยกัน มีหมาน้อยนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่ที่แบบ มีสงบสุขด้วยกัน เป็นที่ที่สวยงามนะคะ เป็นที่ที่สงบสุข เป็นประเทศที่สวยงาม มีความโรแมนติกนะคะ อาจจะเป็นแถบยุโรปอะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนที่ต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้น และเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ คุณอาจจะดูสาว ดูสวย ดูดีมีเสน่ห์อยู่นะคะ พร้อมมีลูกและแต่งงานกัน เขาก็อาจจะดูแก่มากกว่าคุณ อาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้นะคะ รักครั้งสุดท้าย การแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาก็ได้ มีหนวดด้วยนะคะ มีผมสีขาวแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังเข้ามาหาคุณ คุณจะได้รู้สึกว่าเป็นจิ๊กซอว์แห่งชีวิตความรักที่ เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากเลย หรือถ้าคุณไม่ได้มองหาความรักแล้วก็ถ้าคุณทำงานหรือว่าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ คุณจะได้ทำงานทำเงิน แล้วคุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยในตัวตนของตัวเองด้วยนะคะ คือทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ มันจะดีมากๆเลยนะคะ สองไพ่ นี้ออกมาก็สุดๆแล้วค่ะนะคะ คือแบบว่า สุดยอดของพลังงานนะคะ ว่าสิ่งที่ perfect ที่สุดและที่ดีที่สุดนะคะ Queen of Cups ค่ะ ตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วย เป็นธาตุน้ำ เป็นคนจิตใจดี จิตใจเย็น อบอุ่น อ่อนโยน อบอ้อมอารีนะคะ นิสัยดี น่ารักมากๆเลย เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักทะเลนะคะ พร้อมแต่งงาน ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความมั่นคงในตัวตนของตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เดินทางไปที่ไหนก็ได้ ทำอะไรด้วยตัวเองก็ได้นะคะ มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจะมีคนเข้ามาดูแลคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว สามารถ support ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วเนี่ย จะมีคนเข้ามาหาคุณ ไพ่ออกมาเองใบนี้เป็นคนในอดีตชาติของคุณแน่นอนค่ะ เป็นคนในอดีตชาติ หรือว่าคุณอาจจะเจอคนในอดีตชาติของคุณแล้วก็ได้ แต่เป็นคนที่คุณรู้จักมาเนิ่นนานแล้วก็ได้ คนคนนี้ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่าตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ จะรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็คุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือน ครั้งแรกที่พบกันเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวค่ะ เหมือนมีความผูกพัน เหมือนอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน มันมีความสุขมากๆเลยที่ได้อยู่กับคนคนนี้ ทำไมรู้สึกมีความสุขจังเลย ถึงแม้เราจะมีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างกันมากๆ แต่เรามีความรู้สึกอบอุ่น มันคือคนที่ใช่ มันรู้จักกันมานานแสนนานมากๆเหลือเกิน ฉันรอคอยความรู้สึกนี้มานานแสนนานมากๆนะคะ แล้วมีความผูกพัน คุณจะได้ย้อนกลับไปกับความรู้สึกที่คุณเคยได้สัมผัสมาแล้วในอดีตชาติ กับคนรักคนนี้ที่จะกลับเข้ามานะคะ ทำให้คุณได้ มีความรักที่เป็นรักแท้ แล้วก็เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง ให้มีความรู้สึกความโรแมนติก ความมั่นคงมั่งคั่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ ดีจังเลยคนกองที่2นะคะ ขออีก1ใบค่ะ ขออีก1ใบนะคะ คุณจะได้เจอ รักแท้ คือคุณกับเขาจะมี energy พลังงานที่คล้ายกันนะคะ โอ้โห ราชินี ราชาไม้เท้า คุณกับเขาจะมีพลังงานคล้ายกัน จะเป็นคนสมถะชิลๆ สบายๆ เหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่คล้ายๆกันนะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้าค่ะ อย่างที่บอก เพราะว่าขึ้น10เหรียญด้วยราชาไม้เท้าค่ะ จะมีความเป็นผู้นำขึ้นไปนะคะ ระดับผู้นำ ระดับหัวหน้า ระดับ CEO ด้วยความที่ว่าเขาเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หรือต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน และก็ทุกๆอย่าง เขาเป็นคนทำงานเก่ง บ้างาน นะคะ ทำงานเยอะ ทำงานเก่ง บ้างานมาก เป็นคนที่สุภาพบุรุษ เจนเทิลแมน แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกภาพดีนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ friendly มากๆเลย เซ็กซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความ proud หนักแน่นนะคะ แล้วก็ดุดันนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลย คนคนนี้เป็นคนที่แบบรักครอบครัว แล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดี เป็นสุภาพบุรุษมากๆ จะเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง ไม่คุณต้องลำบากเลย จะเข้ามาเป็นโชคดีของคุณด้วย และคุณก็เป็นคนน่ารักมากๆ เพราะฉะนั้นเขาจะให้คุณทั้งหมดหัวใจเลยค่ะ ให้ทั้งตัวและหัวใจ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี เปย์ให้คุณได้ ในครั้งแรกที่คุณได้เจอกันกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะพูดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ คุณนี่แหละคือเขาอยากที่เขาสามารถที่จะ ให้คุณได้หมดเลยนะคะ ไม่คุณต้องลำบาก คือสามารถดูแลคุณได้ทั้งหมด support คุณได้ทั้งหมดเลยนะคะ ดีจังเลยนะคะ คนกองที่2นะคะ พลังงานไพ่สวยงามมาก แล้วก็ดีมากๆค่ะ ดีทุกใบเลย perfect มากๆจริงๆ นี่คือ topic ของเรา สิ่งใดที่ perfect ที่สุดที่กำลังจะเริ่มต้นกับคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติที่เข้ามา support ดูแลใจคุณทุกอย่างนะคะ ไม่คุณต้องลำบากหรือว่า หนักใจสิ่งใดเลยนะคะ เป็นคนที่พลังงานดีมากๆนะคะ คุณจะรู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอกันและกันนะคะ You did it ค่ะนะคะ You did it คุณทำได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ตอนนี้เรายังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ เรายังต้องรอคอย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ทุกคนทำได้ ทุกคนมีความเชื่อ ทุกคนมีพลังงานที่ดี ทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่2 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีในวันนี้ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งใดที่ perfect ที่สุดนะคะ ที่กำลังจะเริ่มต้น กับคุณเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่ 3 ค่ะ 8 ไม้เท้า คุณจะได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียว จะมีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้รับ message จากใครอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะ The Sun โอ้โห คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความรักหน้าที่การงานแล้วก็การเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ มันจะเริ่มต้นแบบฟ้าใสมีความสุขมากๆ คุณจะได้พบเจอใครที่ perfect มากๆเลยอะค่ะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ เพราะว่า The Sun เป็น passion ของธาตุไฟ คนที่มีความคิดต่างนะคะ คนที่มีความมุ่งมั่นและจริงจัง จะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีการทะเยอทะยานในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ดูซิว่า จะได้อะไรอีกนะ พลังงานสวยจังเลยนะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ อะไรที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว The High Priestess คุณอาจจะมีสัมผัสพิเศษ หรือเขาคนนั้นที่เข้ามาจะมีสัมผัสพิเศษก็ได้ หรือคุณกับเขาเนี่ยที่ได้เจอกันจะเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ คุณจะมีเซนส์และสัมผัสสื่อได้ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่ใช่ มีสัญญาณนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เตือนให้คุณรู้ คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย สี่ดาบ สี่ดาบออกมาบอกว่าอะไรนะคะ ใช้เวลา มันจะต้องใช้เวลาค่ะ อย่างที่บอก ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา การสี่ดาบคือหมายถึงการนิ่งใช่ไหมคะ นิ่งทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป step by step แล้วก็อัศวินไม้เท้า สู้ต่ออุปสรรค ลุยต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่มันขวางหน้านะคะ ในทุกๆวันกระบวนการ การที่ดำเนินชีวิตต่อไปถึงเป้าหมายนะคะ ที่เราตั้งไว้การประสบความสำเร็จ มันจะต้อง นิ่งมีสตินะคะ ค่อยเป็นค่อยไป step by step แม้มีอุปสรรคก็อย่ายอมแพ้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ กับงานหรือว่ากับเรื่องราวของความรักอะไรก็ตามแต่นะคะ ขออีกหนึ่งใบสิ ขออีกหนึ่งใบนะคะ หนึ่งไม้เท้า คือมันจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริงสัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆค่ะ มันจะเป็นอะไรที่คุณเอื้อมถึง คุณใกล้จะเอื้อมถึงละ คุณจะใกล้ที่ประสบความสำเร็จละ มันจะเกิดขึ้นละ มันจะเป็นความรู้สึกของ ถ้าเป็นความรักคุณจะได้พบเจอใครคนใดคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าคุณกับเขา เกิดความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น เกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วมันก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นอะไรที่ กระหนุงกระหนิงเหมือนกับวัยรุ่นที่เราแบบมีความลุกโชนภายในจิตใจ รู้สึกว่าอยากที่จะอยู่ใกล้ตลอดเวลา แล้วก็มีความโรแมนติกมากๆ มีความ พุ่งชนทะเยอทะยานมากๆเลยนะคะ มันกระทันหันแล้วก็รวดเร็ว และเรื่องของ การงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ขอให้ดำเนินไปนะคะ ในทุกๆวันแบบมี แบบ นิ่งแล้วก็ใช้ความรู้สึกความ เซนส์บางสิ่งบางอย่างหรือว่าทำทุกอย่าง step by step ช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแล้วมีอุปสรรคไม่ยอมแพ้คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน คุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดี สิ่งที่มีไฟทำให้คุณมีไฟในชีวิต ที่จะ active ทำนู่นทำนี่สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จด้วย sense แล้วก็ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ด้วยความรู้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองมีอยู่พลังกายแล้วก็พลังใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เพราะฉะนั้น The Sun ก็มาบอกแล้วว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กับความรักใหม่ๆ กับใครบางคนที่กำลังจะเข้ามา อาจจะมีความแตกต่างและห่างไกลจากคุณ แต่เขาคนนั้นจะรู้สึกว่าคุณกับเขามีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ จะเหมือนกับว่าถ้าได้เจอความรักก็จะเป็นความรักที่นิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็มีอุปสรรคอย่างแน่นอนความห่างไกลก็ตาม แต่มันจะเกิด passion ของกันและกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ The Sun แล้วก็ The High Priestess passion ของกันและกันเกิดขึ้น มีแรงดึงดูด มีความปรารถนาด้วยใจทั้งคู่เกิดขึ้น แล้วก็รอคอยมาพบกันนะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้ รับ message จากใครอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าได้เจอพบใครตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ แล้วก็มันเป็นพลังงานที่ดี จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คือมันเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะได้พบเจออะไร ที่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นใช้สติ แล้วก็สู้ต่ออุปสรรคทุกอย่าง ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปแล้วก็มีความสุขมากๆ นี่คือ topic ของเราวันนี้ สิ่งที่ perfect ที่สุดกำลังจะเกิด กำลังจะเริ่มต้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวไพ่สวยงามมากๆ The Sun การกำเนิดเกิดใหม่นะคะ ในเรื่องราวของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะทุกคน Find your time นะคะ หาเวลาให้ความสุขกับเรา คุณจะมีช่วงเวลาที่ดีค่ะ ช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลา happy ช่วงเวลาแห่งความสุขกำลังจะเข้ามาแล้วกำลังจะเริ่มต้นแล้ว แล้วก็เริ่มต้นในทุกวันได้ เริ่มจากตัวเราก่อนด้วยเป็นอันดับแรกนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีพลังใจ วันนี้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันหน่อยนะ สวัสดีค่ะ